สือพิมพ์ถ่ายอยู่
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าถ่ายลงหนังสือฮักแมกกาซีนค่ะแล้วก็เผอิญ ลงหนังสือพิมพ์ด้วยก็เป็นผลได้ <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะที่กระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะ
เพราะอะไรเราถึงตัดสินใจที่ถ่ายอยู่
จริงๆเนี่ย เป็นแนวเซ็กซี่มากกว่านะจะให้วิวขนาดนั้นเลยเหรอก็ ไม่ได้วิวขนาดนั้นก็เป็นแค่เซ็กซี่มากกว่าค่ะ
หนุ่มว่าไงบ้างคะเราเห็น
ยังไม่มีหนุ่มไหนมาบอกเลย
ได้ถาม
<laughs> มีแค่คอมเมนต์ใน IG มากกว่าค่ะที่ว่าแบบอู้ดูเซ็กซี่เนาะดูโตเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ปีนี้ดาราก็ออกมา
บ้างครับหลัง feedback เป็นไงบ้างหลังจากถ่าย
feedback ดีเลยค่ะดีแบบดีมากๆเลยอย่างเงี้ยต้องขอบคุณทุกคนมากๆและต้องขอขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณหนังสือฮักแมกกาซีนด้วยนะคะที่ได้มีให้มดได้มีโอกาสได้ถ่ายแบบนี้ค่ะ
คุณแม่ว่าไง
ของเรานี่สู้ดาราสาวคนอื่นได้ไหมคะกับความเซ็กซี่
โอ้ยจริงๆเนี่ยคือถ้าจะบอกว่าสู้ไหมเหรอมดคงสู้คนอื่นเขาไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเขาเป็นเซ็กซี่คนละแบบละกัน
คุณแม่ว่าไงบ้าง
อุ้ยตอนไปถ่ายคุณแม่เขาก็ไปด้วยค่ะ
ไม่แบลแล้วเนาะ
ค่ะ
ไม่มียุคแบลแล้วเนาะ
จริงเนี่ยมันต้องบอกว่าคือแล้วแต่คอนเซ็ปต์ของแต่ละงานไปเพยว่าคอนเซ็ปต์ของงานนี้เนี่ยงานหนังสือเขาอยากให้เป็นเซ็กซี่แล้วก็โอเคแล้วก็ทำให้เต็มที่กับงานเท่านั้นเอง
จะได้เห็นโมเซ็กซี่เรื่อยๆเลยไหมคะแบบนี้
ก็ถ้าเกิดมีหนังสือติดต่อมาก็ถ่ายให้เต็มที่ค่ะ
ผลงานนี้ออกมาเป็นที่ชื่นชอบของเรานะคะส่วนตัวเรา
ดีค่ะภาพสวยค่ะ
ช่วงนี้คุณแม่ก็คือไฟเขียวได้ใช่ไหมคะถ้าถ่ายเป็นแนวนี้
จริงๆเนี่ยคือต้องบอกว่ามดก็ถ่ายชุดว่ายน้ำมาแล้วนะชุดว่ายน้ำนี่คือดูวิวสุดของมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เน้นทางเซ็กซี่แล้วมี plan จะกลับมาไหมคะกลับมาไหมคะ
อะไรนะคะ
plan ที่จะทำหน้าอกแต่ก่อนนะคะจะกลับมาไหมเพราะว่าเราจะเดินสายเซ็กซี่แล้ว
มี plan ไหมไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าคุณพ่อไม่อนุญาต
แล้วช่วงนี้กับละครกระแสไม่เลือกเกิดได้เป็นไงบ้างคะ
กระแสดีมากค่ะกระแสดีคือเหมือนเวลาเราเดินไปไหนคนก็เอาใบพรนี่ใบพรนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเราก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรชื่นใจแล้วเนาะเพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ทำงานกันเต็มที่นะคะไม่ใช่แค่ตัวมดคนเดียวเนี่ยทั้งทีมงานทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนอยากให้เรื่องนี้ออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผลตอบรับออกมาดีเกินคาด
กระแสดีแบบนี้เราหายเหนื่อยไหมคะ
ถามว่าหายเหนื่อยก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ
แล้วเรื่องหน้านี่ตอนเราแบบจะรับเป็นเรื่องอะไรอีกนะคะ
อันนี้แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยค่ะ
มีบทบาทไหนที่เราอยากเนาะ
จริงๆเนี่ยคือต้องบอกว่าลองมาเกือบทุกบทแล้วนะ <laughs> ลองมาเกือบทุกบทแล้วนะก็จริงๆบทไหนก็ได้ค่ะเล่นได้หมดละค่ะอยู่ที่ว่าถ้าผู้ใหญ่เห็นเหมาะสมว่าบทนี้เหมาะกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ยินดีรับเล่น
เรื่องหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องหัวใจตอนนี้เหรอคะก็โอเคค่ะยังโสดอยู่
แล้วข่าวที่เคยมีกับหมอเสอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเนี่ยก็สำหรับเรื่องพี่เสเนี่ยคือเราก็ตอบไปทุกครั้งแล้วเนาะแล้วก็ตอบไปหลายครั้งแล้วด้วยค่ะว่าจริงๆเนี่ยมดกับคุณหมอเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็คือเหมือนเป็นคุณหมอกับคนไข้ที่เราก็เป็นคนไข้ที่คนนึงที่เดินเข้าคลินิกไปพาคุณแม่ไปดูแลผิวแล้วก็ดูแลผิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อา แต่ล่าสุดแพตตี้อะค่ะเหมือนนางเอกช่อง7อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาบอกว่าเราอะเป็นมือที่3มันแย่งเขาไป
เขาออก เขาก็รู้
ก็อย่างที่มดพูดอยู่ทุกครั้งนะคะอย่างความสัมพันธ์ของมดกับคุณหมอเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากอย่างที่บอกค่ะเป็นพี่น้องเป็นคุณหมอคนไข้เท่านั้นเองค่ะ
แต่ส่วนตัวเรารู้ว่าคุณหมอเขาคุยกับคนนี้อยู่เปล่าคะ
เรื่องส่วนตัวหนูไม่ทราบค่ะหนูไม่ไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาอยู่แล้วค่ะ
แล้ว
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ ต้องบอกเลยว่าที่คลินิกเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่มดคนเดียวที่ไปก็จริงๆก็มีดาราหลายคนเขาก็ไปกันนะคะใช่
คิดว่าพี่คนนั้นเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าคิดว่าคนที่ออกมาพูดผู้หญิงคนนั้นอะไรเงี้ยเขาเข้าใจผิดหรือเปล่า
อันนี้มดก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เรานอยไหมที่อยู่คนมองว่าเราเป็นมือที่สามเป็นอะไร
ไม่หน่อยค่ะเพราะว่ามดก็ตอบทุกครั้งแล้วเนาะที่ใครถามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพี่เสอะไรค่ะมดก็ตอบทุกครั้งแล้วก็ตอบเหมือนกันทุกครั้งว่าความสัมพันธ์เนี่ยก็เหมือนเป็นพี่น้องที่รู้จักกันแล้วก็เป็นคุณหมอกับคนไข้แค่นั้นเองค่ะ
เราได้คุยกับพี่เขาบ้างไหมพอมีคนออกมาพูดแบบนี้
ไม่ได้คุยค่ะหนูก็รู้สึกเฉยๆไม่เห็นต้องไปคุยกับเขาเลย
อย่างตัวเขาเห็นข่าวไหมคะ
หมายถึงใครคะ
หมออะ
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเขาเหมือนกันค่ะใช่
แต่เขาก็ไม่ได้มาถามอะไรเราเนาะ
ก็ไม่ได้ถามคือหนูก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรหนูไม่ได้ไปคลินิกทุกวันแล้วนานๆที่จะไปทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ก็คือว่าถ้าจะคุยก็แค่จะไปคลินิกแค่นั้น
ไปคลินิกแล้วก็เจอแล้วก็สวัสดีคุณหมอเป็นธรรมดาจริงๆเนี่ยก็ไปคลินิกเนี่ยแล้วก็ไม่ได้สวัสดีแค่พี่เสกคนเดียวแล้วก็สวัสดีคุณหมอท่านอื่นด้วยแล้วก็สนิทกับคุณหมอท่านอื่นด้วยเหมือนกันแล้วก็สนิทกับพี่ๆที่คลินิกทุกคนด้วยค่ะ
จะเปลี่ยนคลินิกไปเลยไหมฮะตัดปัญหานู่นนี่นะ
<laughs> หนูว่าหนูไม่เอาเรื่องแบบนี้มาเป็นปัญหาชีวิตให้หนูก็ใหญ่ขนาดนั้นราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เฉยๆค่ะใครถามหนูก็ตอบอะค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคไหม
ฮะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค